สวัสดีครับผม วันหยุดเราก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ วันหยุดของเฮาก็สิเตรียมเช็คอุปกรณ์ เช็ค โอ้ ขวดน้ำเฮาไม่ขึ้นลมละเนระนาดกันเนาะนี่แหละเรียวๆเรียวๆเตรียมอุปกรณ์ วันนี้เรามีของใหม่มาโชว์นะครับไอ้ไอ้อันนี้ยังก็ไอ้นี่ เพื่อนเดินว่ายังก่อนนี่ อันตัวไมมิกเท่านี้ไหม
อ่า XR สิบสองครับ
X XR สิบสองไมดาร์แน่แล้วก็มีไมอันตัวข้างล่างนี่
ไมดัส
ตัวนี้ครับ ตัวนี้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 
ตัวนี้เป็นอา
ไม่ไม่ดิวใส่ครับตัวนี้ครับ
อ๋อเป็นอาที่สองมา ตัวนี้อาที่สองมา
ตัวนี้คือ XR สิบสองนะครับตัวใหม่
ไปหาตัวใหม่นะ
นะครับเซตระบบให้โดยจานทีนะครับ
ไม่เป็น ไม่เป็น
ตัวนี้เป็น
H S U R C S
Headset URCS คือตัวนี้เลยครับ ตัวดิวใส่นี่ครับพี่น้อง นี่คือตัวนี้เลยนะครับ
กับกับไวเลส
Wireless
E W G 4
Wireless ก็คือตัวไดซี่นี่ไอ
E W G 4
EWG 4ของ
เซนเซอร์ครับ
Sennheiser เสียงใสครับ เสียงใสไอ้ไม่ชั่วกับ Sennheiser ต่างกันยังไง
แล้วแต่ผู้มักครับ มัน
หมายถึงโทนเสียงไหม
ก็คือ แล้วแต่คนมักนะครับ ก็คือ
มันใสบ่อัน Sennheiser
มันก็ใสครับ มัน มันขึ้นอยู่กับนักร้องที่ที่ที่แบบต้องแม่นครับ
เสียงเสียงไผเสียงมันเนาะ
แม่นครับ
อ๋อ
ก็คือว่า เรื่องที่มัน มันมันถามกันบ่ได้ว่าเขาต้องการแบบใดสินะ
อ่า ตัวข้อข้อรู้สึกผมนี่ ผมเคยใส่สองไม้สองตัวนี่ ผมว่าเสียงชั่วหนา มันหนาดีสำสำหรับสำหรับผมเสียงผมเด้สำหรับผมลองเองเด้ แต่ว่าไปลองกัน Sennheiser นี่ ใสเด้ เป็นเสียงใสซิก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 นะใส
มันก็แล้วแต่ผู้มักครับ
ใสแบบซิกซิกอ่ะ
มันก็แล้วแต่ผู้มักก็คือ
อ่า แล้วแต่ผมมักโทนเสียง
แม่นครับ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าถามว่าสองยี่ห้อนี้ยี่ห้อไหนดีก็คือ มันก็เท่าๆกันครับมันก็คือจั่งรถครับ
อืมอืม
มันก็แล้วแต่รุ่น
เออเออ
อ่า
แล้วแต่รุ่นเนาะ
ครับ
เมียได้สะ
เนี่ยก็เนี่ยก็มีผู้เดียวแหละครับ
อ๋อ นึกว่าทอๆกันสนอก ตายได้อเจ้า <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
งานเขาแล้ว
เอออ๋อพระเอกกัดครับผมคือเงียบเสียเดี๋ยวนี้
เบิ่งหนังโป๊อยู่ครับ
สง ฮะเฮ็ดเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเวียกให้พระเอกเพิ่นอยู่ครับ
โอ้เฮ็ดให้พระเอกพระเอกดาว
พระเอกเดียวนี่นะ
พระเอกเดียวเอาพระเอกพระเอกเดียวเอาเวียกหยังกับจังถาเบิ่งครับพี่น้องครับอ่าเสร็จ อันอ้ายนี่ไม่ตัวนี้คืออันของหยังนี่ เจ้าจับอยู่นี่
อ่าของชัวร์ครับ
ของชั่วตัวบนนี่มันบ่
นะครับอ่า PG ห้าแปด
PG ห้าแปดอันนี้คือไมค์ของประจำตัวในห้างนะครับ
แม่นครับ
ของน้องกัดก็จะเป็น Sennheiser ตัวนี้ ของเดียวก็จะเป็นตัวนี้
รับประกันของแท้ครับ
รับประกันมหาจักรของแท้เลยนะครับอ่าแล้วก็มีเอียเอีย โอ้บ่เล่นมุกนำข่อยแหน่
เอีย
Ear
เอียเอียหรือเอียก็
ear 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 นี่ก็คือใส่แทนมอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์เวลาเราขึ้นเวทีมันมันเสียงมันเสียงมันดังอ่าเสียงบ่ได้ยินเสียงเจ้าของเราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ พี่น้องครับเนี่ยครับ
ครับไม่หายยังไงหรอ
ก็จะเป็นบล็อกของมันอยู่อ่านี่จะอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะพ่วงใส่กับตัวนี้นะครับ อืมเนี่ยกองงงยองอยู่ครับ โอ้ มีหอดหยังนั่นน่ะอ้าติโต
อันนี้อันเสากล้วยครับเสากล้วย
เฉาก๊วย โอ้เฉาก๊วยขวดแก้ว รุ่นใหม่ล่าสุด อืมนะเออนี่คือการทำงานแบบออยครับออยศิลป์เนอะนี่แหละฮักดีเฮาแต่ว่าอุปกรณ์แต่ละตัวนี่ว่าธรรมดาได้พี่น้องเป็นของยี่ห้อทั้งหมด ตู้ตัวนี้นี่ตกใบเท่าไดก่อนน้องกัดในห้างเข้าไปซื้อไหมหมื่นเท่าไหร่
เริ่มแปลกกว่า
ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นแปดพันครับ
อ่าเป็นของเอลโต้ครับ
เอาแอลโต้อุ้ยยี่ห้อมิกผมตัวนี้
แมนครับ แมนครับ
มิกดิจิตอลตัวนี้โอเวน
เอลโต้ TS สี่หนึ่งสอง
อ่าเป็นเป็นของอันอ่าเป็นของยี่ห้อที่คนใส่กันหลายครับพี่น้อง ถือว่าโอเค มิกมิกอันอนาล็อกของผมตัวที่ว่าเปิดดักจวดนะครับตัวนี้เด้ อันเดียวกันเลย
ยี่ห้อยี่ห้อ
ได้ยี่ห้อยี่ห้ออืมเอาละครับพี่น้องครับเอาไว้สำนีเด้อมาทายให้เบิ่งว่ามื้อวันหยุดของเฮาจังไหนแน่นะครับอ่าเฮ็ดอีหยังกันแหน่ก็สิตกแต่งเตรียมของนู่นนี่นั่นแหน่เวลาออกงานมันจังบ่คุกคักครับบ่จุดๆจัดๆนะครับ โอเคครับผมไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ